แค่เริ่มคลิปก็รู้เลยว่าคลิปนี้ต้องแซ่บแน่นอนค่ะ วันนี้มิ้นจะชวนเพื่อนๆมาทำแหนมกันนะคะ ขั้นตอนแรกใช้กระเทียมไทยนำเข้าเครื่องปั่นหยาบ เราจะปั่นแค่พอหยาบแล้วพักไว้และใช้ข้าวเหนียวนะคะนำข้าวเหนียวมาล้างน้ำให้ข้าวเหนียวเนี่ยกระจายตัว หรือใครไม่มีก็จะใช้เป็นข้าวสวยก็ได้ค่ะ มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ก็จะมีเนื้อหมูกระเทียมและหนังหมูต้ม ตามด้วยข้าวเหนียวที่เราล้างน้ำไว้และสะเด็ดน้ำให้ดี และผงหมักแหนมวันนี้มินจะใช้ผงหมักแหนมกันพิลม วันนี้มินทำหมูสองโลนะคะ ก็จะใช้สองซอง สัดส่วนต่างๆนะคะ ข้างซองก็จะเขียนให้อย่างละเอียดเลยค่ะ แล้วเราก็จะนวดส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เราจะนวดหมูให้เหนียว ให้เครื่องทุกอย่างเข้าเนื้อกันดีค่ะ แล้ววันนี้มิ้นจะใส่ถุงห่อหรือใครจะใส่กล่องก็ได้นะคะ ตามใจ ยัดใส่ในถุงขนาดก็ตามชอบได้เลย แล้วก็ตามด้วยพริก ผงหมักแหนมกันพิลมสามารถใช้กับเนื้อสัตว์อื่นๆ หรือจะทำเป็นแหนมซี่โครงหมูก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมัดถุงแหนมให้แน่น อย่าให้อากาศเข้า เพื่อป้องกันไม่ให้แหนมของเราเสียง่ายขึ้นค่ะ หลังจากนั้นมิ้นจะนำใส่กล่องแล้วพักไว้ เราจะวางไว้อุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วัน และตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วค่ะ เราก็จะมาดูแหนมที่เราทำไว้นะคะ กลิ่นหอมแบบยั่วยวนฟุ้งบ้านเลยทีเดียว และเมนูนี้นะคะ มินจะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ และต้องมีผักสดๆกรอบๆ หรือใครจะทานคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆก็ได้ตามใจ และสามารถนำเข้าไมโครเวฟหรือหม้อทอดให้สุกก่อนนำมาทานได้ค่ะ และฝากเมนูแหนมหนังหมูเอาไว้ลองทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ จากผงทำแหนมกันพิลมค่ะ